ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่ 5 ของการเดินทางแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะเดินทางกลับกทมกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ ก็ไปเช็คเอาท์แล้วก็ฝากกระเป๋าที่เคาน์เตอร์ หลังจากนั้นเราก็จะเดินเล่นแถวแถวโรงแรมเนี่ยค่ะ หาพวกติ่มซำทาน ก็สัมภาระเราทั้งหมดเนี่ยนะคะ ลองชั่งดูก็ประมาณ 30-35 กิโล ฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาจะนั่งรถไฟฟ้าไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบาก เราเช็คเส้นทางแล้วจากโรงแรมฮอลิเดย์เนี่ยนะคะ ไปสนามบิน Terminal 1เนี่ย ประมาณ 20 กว่ากิโลอะค่ะ 20 กว่ากิโลไม่ถึง 30 โล เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะนั่งแท็กซี่ไปสนามบิน เดี๋ยวตอนนี้เราขอไปเช็คเอาท์ฝากกระเป๋า แล้วก็พาเพื่อนๆไปทานติ่มซำแถวๆข้างๆโรงแรมนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากทานเสร็จแล้วจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกันค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราเช็คเอาท์เรียบร้อยฝากกระเป๋าเรียบร้อย ทานอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ถนนนาธานนะคะ ซึ่งเป็นด้านหลังโรงแรมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งตรงร้านซาซ่าซึ่งอยู่ข้างหลังของเราเนี่ยนะคะ ก็จะขายเครื่องสำอางอะค่ะ แบรนด์ดังต่างๆ เช่นมัน SK2 แบรนด์ NAF แล้วก็แผ่นมาร์คหรือว่าแบรนด์สินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ค่อนข้างมีคุณภาพและราคาย่อมเยาสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาช้อปปิ้งซื้อของฝากก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ซึ่งถนนตรงนี้เรียกว่าถนนนาธานนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพวก Avenue City แล้วก็เป็นห้างดังๆอะค่ะที่อยู่ด้านหลัง ส่วนโซนด้านหน้าของโรงแรมก็จะเป็นห้าง K11 ร้าน Starbucks หรือว่าร้านของฝากเยอะแยะมากมายเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินกัน ไปกันไปกัน ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ในแท็กซี่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางไปสนามบินค่ะ เพราะว่า flight ที่เราจะเดินทางไปจากฮ่องกงไปสุวรรณภูมิเนี่ย flight เวลา 16:10 น.แล้วตอนนี้ก็เวลา 14 นาฬิกาเราก็กำลังเดินทางไปที่สนามบินค่ะ ไปกันเราไปเช็คอินกันค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ก็ค่าแท็กซี่รวมค่าทางด่วนนะคะก็ 291 เหรียญค่ะ ก็คูณเงินไทยไปนะคะ 4.46 ถามว่าแพงไหมก็ 2 คนนะคะ แล้วก็กระเป๋าเราเช็คอินแล้วรวมแล้วทั้งหมด 33 กิโลก็ถือว่าคุ้มนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเราเดินเข้าไปข้างในนะคะ ไปหาอะไรทานไปช้อปปิ้งแล้วก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องกลับกทมกันค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขณะนี้เวลาที่ประเทศไทยนะคะ 18:15 นาทีค่ะ ก็ทริปเดินทางของเราทั้งหมด 4 คืน 5 วัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยๆในกินตีหนีนอนนะคะ เพื่อนๆคอยติดตามหน่อยนะคะ ว่าครั้งต่อไปหมวยๆจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ